สวัสดีครับ พามาดูกระท้อนหลังบ้านนะครับ มีต้นเดียว ไอ้หมดสวนนี่มีต้นเดียว ต้นเดียวแต่บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ต้นเดียวก็กินไม่หมด <laughs> ดูครับ หล่นทิ้งหมดเลย หล่นทิ้งหมดเลยครับผม ลูกเบ้อเร่อเลย น่าเสียดายมาก ดูครับ นี่ ลูกเบ้อเร่อเบ้อร่า เน่าแล้วพวกนี้ครับ กินไม่ได้แล้วนะ นี่ เสียดายไหม ถ้าคนไม่มีก็น่าจะเสียดายนะครับ แต่พอดีเรากินไม่ไหว เยอะมากครับ อันนี้ปิดไปเยอะแล้วนะ มีแต่ลูกโตๆ เดี๋ยวผมจะเอาลงมาให้ดูลูกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมหาวิธีกัน บ๊ายบาย เอามาสดๆเรียวๆเลย เพราะตอนนี้มันก็ค่ำแล้วครับ ประมาณ 18 นาฬิกาได้แล้วเนี่ย เอ้ย เราจะเอายังไงอ่ะ เดี๋ยวนะครับ ผมไปหาวิธีกัน เรียวเกินไปก็จะไม่มีถ่ายให้ผู้ชมดูนี่ลูกนี้ก็ได้นะครับ แต่ที่จริงผมจะเอาลูกนั้นนะ ลูกนั้นสุก นี่ ลูกนี้สุกแบบพอดีมากครับ นี่ ลูกเบ้อเร่อเบ้อร่าด้วย ไร่บุญตาของเราตั้งอยู่ตำบลภูหอนะครับ อำเภอภูหลวงจังหวัดเลย เห็นไหม นี่คือสวนของเราหลังบ้านนะครับ ผมกำลังจะทำร้านตรงนี้นะกำลังไม่เสร็จ งานยังไม่เดินเลยครับ งานภารกิจสวนเราเยอะ ก็จะอยู่นี่นะ เดี๋ยวผมพอดีผมเห็นที่จะเอาให้ดูละ นี่นะ ส่วนของส่วนที่เราจะทำคาเฟ่อยู่หลังบ้านเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกำลังเคลียร์ครับ แล้วก็จะเอาดินมาเข้าเสริมใหม่ นี่ บรรยากาศตรงนี้จะเอาไว้ทำอนาคตทำที่พักครับ แต่ร้านเราจะอยู่โซนนี้โซนคลองมะพร้าวข้างบน มะพร้าวเราจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณตอนนี้ที่สวนน่าจะประมาณ400ต้นนะครับ โอเค ผมพาไปดูก่อน พาไปดูก่อนครับ นี่ มาดูเรื่องของเรา เรื่องของเราคือตัวนี้ เอานะครับหนึ่งสอง <laughs> หนึ่งสอง นี่ไปแล้ว ดูครับ ลูกเบลเลอร์เลยดู ลูกเบลเลอร์เบลล่าสีสวยซะด้วย เราไม่ได้ดูแลอะไรมากมายนะเราไม่ได้ห่อด้วย เราอยู่กับภูหอครับ สวนของเราตั้งอยู่ตำบลภูหออำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะครับ 0931619256 0931619256 0931619256 นี่เบอร์ส่วนตัวผมเลยนะ อยากได้พันธุ์ไผ่บงหวานอยากได้พันธุ์ฝรั่งกิมจูหรือว่าพันธุ์ไออย่างอื่นที่ผมมีในสวนก็ลองทักมาหาดูครับ แต่ผมจะเน้นขายพันธุ์ไผ่บงหวานเบอร์3กับเบอร์9ส่วนมากจะมี2เบอร์นี้ครับ นี่ แต่ส่วนของเรามี3เบอร์นะ มีเบอร์3เบอร์9แล้วก็เบอร์3เบอร์9เบอร์2อันนี้ กรรไกรจะดำอุปุอิปี้หน่อย ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงผมขออนุญาตวาง ยังไงวะ นี่เดี๋ยว ยังไงวะ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง เอายังไงจะเห็นผม นี่ เห็นไหม เดี๋ยวนะ วางไว้รถนี่ก็แล้วกัน ย้อนแสงมาก แต่ก็ไม่เป็นไรแป๊บเดียวนะครับ เพื่อได้ นี่ เดี๋ยวผมขออนุญาต ดูก่อนว่ามันได้ไหม โอเคเดี๋ยวนะครับ โอเคนะ นี่นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวผมไปรีเลียว นี่นะ ผมอยากให้ดูเลยเสียเหลือเกินมันเป็น ไอ้กระท้อนนะครับเขาเรียกกระท้อนเนาะหมักต้องบ้านผมเรียกหมักต้อง ปุยฝ้ายครับ กระท้อนปุยฝ้ายที่เอามาปลูกครับพันธุ์มันนะ หมักต้องปุยฝ้าย บ้านผมเอื้อนหมักต้อง ที่อื่นเรียกอะไรครับเม้มมาได้เลยนะ บ้านผมเอื้อนหมักต้องนะคนจังหวัดเลย หมักต้อง <laughs> ดู สวยไหมครับดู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  เดี๋ยวผมให้ดูก่อน เอ้ยหมักต้องปุยฝ้าย หมักต้องปุยฝ้ายสวยๆ บาด ดูครับผม ดูความ ปุยฝ้ายของเขา ดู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 ท่านผู้ชม เห็นแล้วน้ำลายสอเดี๋ยวผมขอชิมก่อน นะขอชิมก่อนนะ เรียวๆเลยนะครับเรียวๆเลย ดูนะครับ นี่กล้องสดๆหน้าสดๆด้วยครับนี่ นี่นะนี่นะ เห็นไหมครับยั่วๆก่อนยั่วๆ ทีนี้ผมจะ ชิมเลยนะเดี๋ยวผมเสียดายผมเสียดายเอาไปถ่ายภาพนิ่งบ้างเดี๋ยวผมกินขอกินอันนี้กันแล้วกันนะ กินอันนี้นะนี่นะ โอเค มือผมจะดำหน่อยนะครับ ผม ตั้งแต่เด็กจนโตจนถึงทุกวันเนี่ยผมบอกตามตรงเลย ผมไม่ชอบกินเนื้อส่วนมากจะเอาทิ้งจะกินคว้านกินเฉพาะตรงนี้ครับ กินเฉพาะขอบๆตรงในมันนี่แหละ ตรงเมล็ดมัน มันหวานชื่นใจดี เปลือกเขาต้องไปกินเขาเรียกอะไรกินส้ม น้ำพริก อร่อยครับ หวาน อมเปรี้ยวนิดๆ แต่ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูต้นอีกรอบหนึง ดูครับ สวนเราจะมีทุกอย่างไม่ได้นะ เดี๋ยวหาว่าโม้ผมมีทุเรียนด้วย นี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวหาว่าคุยนะ ผมมีทุเรียนอยู่ประมาณ10 กว่าต้นอยู่ มีคนเข้ามาชมสวนบอกให้แต่งแล้ว ผมก็แต่งไม่เป็นครับ นี่วันหน้าเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ เดี๋ยวไปฝอยให้ฟัง ผมชอบฝอยอยู่แล้ว กินได้ครับ อร่อยดี โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ไร่บุญตา ตั้งอยู่ตำบลภูหออำเภอภูหลวงจังหวัดเลย ยินดีต้อนรับทุกท่านนะ ที่จะเข้าชมสวน ตอนนี้เรามีอะโวคาโดด้วยนะ ช่วงเนี้ยอะโวคาโดสุกแล้ว อร่อยมาก <laughs> แต่วันนี้เอากระท้อนมาให้ดูครับ คลิปนี้จะยาวๆหน่อย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ